สวัสดีครับพบกับรายการ Unbox มังงะอีกเช่นเคยนะครับผม อย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะว่าผมจะมา Unbox หนังสือในถุงนี้กันนะครับผมซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็กลับไปดูได้นะครับเป็นคลิปเอ่อ Unbox กล่องโดราเอมอนนะครับผมโอเคซึ่งหนังสือที่ผมจะมา Unbox ให้ดูในวันนี้นะฮะนั่นก็คือนี่เลยครับผม นี่เลยนะฮะขออนุญาตเก็บถุงก่อนเนาะ นั่นก็คือการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรฮะเวอร์ชัน Limited Edition นะครับผมแล้วก็หนังสือรวมเรื่องสั้นของอาจารย์ Koyoharu เขานะครับผมก็คือเรื่องนี้จะเป็นรวมเรื่องสั้นก่อนที่เขาจะมาทำเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเรามาดูดีกว่าเนาะ มาฮะมาที่เล่มแรกเลยนะกันนะฮะผมขอมาที่พระเอกของคลิปนี้เลยเนาะนั่นก็คือดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม มาดูที่ปกกันก่อนเนาะเขาก็จะบอกนะครับผมว่ามันเป็นอะไรบ้างนะฮะก็เป็นฉบับพิเศษแถมของ limited นะครับผม แถมของ limited นะครับผม อย่าเรียกว่าแถมนะเพราะว่าราคามึงบวกเพิ่มไปแล้วนะครับผมใช้คำว่าแถมไม่ได้นะฮะรอบสองด้วยเนาะอ๋อโอเคนะฮะรอบแรกก็คือโปสการ์ดใช่ไหม เป็นสติกเกอร์ตัวละครทั้งหมดสามสิบสองตัวนะผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ โอเค ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นสันใหญ่ๆหนาๆอย่างนี้เนาะข้างหลังก็จะบอกรายละเอียดนะครับผมว่าภาพสีตัวละครที่ผลิตออกมาอย่างพิถีพิถันอีกแล้วนะครับผม โอเคสติกเกอร์สามสิบสองตัวนู่นนี่นั่นนะครับผมรายละเอียดเป็นอย่างนี้นะฮะสติกเกอร์ขนาดสี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรคูณสามร้อยสามสิบสี่มิลลิเมตรนะครับผม โอเค ก็บอกรายละเอียดอันนี้คือน่าจะเอามาเหมือนของญี่ปุ่นเดะนะครับผมแต่ว่ายังเหมือนเดิมเนาะผมก็ได้ไปดูรีวิวของคนอื่นมานะครับผมเขาก็บอกว่าของญี่ปุ่นทำเนี้ยบกว่านี้เยอะนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่เนาะของไทยเราโอเคเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ เปิดมาชึบ เปิดซองใส่ซีดีมาแล้วนะฮะแม่งอย่างกับซองใส่ซีดีโอ๊ยทำร่วง มันอย่างกับซองใส่ซีดีเลยนะฮะโอเคทิ้งไปมาเราเอาปกออกนะครับผม ปึ๊บปกก็เปล่าๆครับข้างในไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นแค่ปกแข็งเปล่าๆนะครับผมก็พับมาเหมือนจะดีนิดนึงเนาะโอเคเก็บไปนะฮะแล้วก็นี่เลยครับผมตัวหนังสือกับตัวของเออสติกเกอร์นะฮะตัวหนังสือกับตัวของสติกเกอร์ซึ่งตัวหนังสือเนี่ยก็ ทำออกมาเป็นปกติเนาะปกตินะครับผมคงไม่มีอะไรอันนี้ผมก็คงไม่แกะให้ดูแล้วกันนะฮะเพราะว่าเนื่องจาก มันก็เหมือนเล่มปกตินะครับผมใครอยากดูว่าข้างในเป็นยังไงก็กลับไปดูเล่มที่ยี่สิบที่ผมเคย unbox ไปแล้วกันเนาะโอเคเรามาดูที่ส่วนสำคัญของแพ็คเซตตัวนี้ดีกว่านะครับผมนั่นก็คือตัวของสติกเกอร์นะฮะ ตัวของสติกเกอร์นะครับผมก็จะใส่กล่องมาเป็นแบบลายอย่างนี้นะครับผมเป็นลายแบบเออเสื้อเนซึโกะใช่ไหมข้างหลังเนี่ยเป็นพื้นหลังของเสื้อเนซึโกะเนซึโกะนะฮะผมลิ้นพันนะฮะโอเคเขาก็จะบอกรายละเอียดข้างหน้าผมภาพสีตัวละครดาบพิฆาตอสูรที่ผลิตมาอย่างพิธีเอออย่างพิถีพิถันเนาะ ลิ้นพันตลอดเลย อ๋อฉบับพิเศษเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเขาก็บอกอยู่ข้างบนด้วยนะฮะโอเคข้างหลังนะฮะเออผมชอบงานข้างหลังเนาะเป็นแบบ เป็นลายไม้นะฮะสวยดีเนาะสวยดีครับ เออคุณภาพกล่องก็ของผมไม่บุบไม่ยับไม่อะไรนะโอเคกล้องไม่โฟกัสด้วยโอเคไม่บุบไม่ยับไม่อะไรของผมนะฮะเนี่ยแต่ว่าข้างบนก็จะแบบ เป็น เป็นแบบเนี่ยเบี้ยวบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมาหน่อยเนาะโอเคแต่ช่างมันแล้วกันเนาะ มาเรามาเปิดดูข้างในกัน ฟืบ โอเคข้างในครับผมเฮ้ย เฮ้ย หลังจากครั้งที่แล้วนะฮะมีคนเริ่มบ่นนะครับว่าของญี่ปุ่นเนี่ยแถมกระดาษกันรองมานะกระดาษรองมาเพื่อไม่ให้ไอ้กล่องตัวนี้มันมันยุบใช่ไหมรอบนี้เขาแถมมาให้นะครับผมรอบที่แล้วเขาไม่มีมาให้เนาะไอ้กระดาษแบบกระดาษแผ่นแบบกันมาอย่างนี้เนาะแต่นี้ก็เป็นแบบ กระดาษลังเปล่าๆเลยนะกระดาษลังแบบง่อยๆนิดนึงเนาะเออแต่ไม่เป็นไรเนาะแถมมาก็ดีนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนได้ไปเล่มที่ยี่สิบใช่ไหมยับยูยี่นะครับผมเพราะว่าไม่มีกระดาษรองนะครับผมโอเคเรามาเปิดกันนะฮะ เปิดปุ๊บปุ๊บก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรนะฮะโอเค เราก็เก็บตัวนี้ไปนะครับผมอึ๊บ เรามาดูที่ตัวของสติกเกอร์กันดีกว่าเนาะตัวของสติกเกอร์เนี่ยก็ กางออกมาเลยนะครับผมโอ้โหใหญ่นะฮะใหญ่ ใหญ่มากโอเคใหญ่มากนะฮะโอ้โห สุดกล้องนี่ยื่นมือสุดกล้องก็ยังถ่ายไม่หมดเดี๋ยวขออนุญาตเอนขึ้นนิดนึงแล้วกันนะ ฟึบโอเค ใหญ่มากนะผมใหญ่มาก มีหลายตัวนะผมโอเคเดี๋ยวผม เอาทีละตัวดีกว่าเอาทีละตัวดีกว่าโอเค อ่าเขาวาง layout มาดีนะครับผมก็คือหน้าแรกที่เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครหลักเลยเนาะก็จะมีเอ่อ คาโมโดะทันจิโร่ใช่ไหมเออ ไม่ใช่ดีเนี่ยเอ้ยทันจิโร่เนซึโกะลืมชื่ออะไรวะเนี่ย อินุอิโนสุเกะนะครับผมแล้วก็เซนอิสึเนาะโอเคข้างหลังก็จะเป็นตัวพวกตัวละครหลักๆนะฮะก็เป็นแบบปานหมอกปานอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็มีน้องคานาโอะของเราเนาะแล้วก็หัวหน้าเอ่อหน่วยพิฆาตอสูรใช่ไหม โอเคเปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นเสาหลักนะครับผมเสาหลักทั้งหมดเลยเนาะโอ้สวยมากนะผมผม อย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือการวาง layout ของเขานะฮะก็คือเปิดหน้าแรกเจอตัวหลัก เออเจอตัวละครแบบว่าแทบจะรองนิดนึงเนาะแล้วก็พอเปิดมาตรงนี้ก็เป็นเสาหลักทั้งหมดนะฮะ โอเค แล้วก็ พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวละครสมทบนะครับแทบจะทุกตัวเลยเนาะเออทั้งอาจารย์เนาะแล้วก็อันนี้น้องที่น่ารักน่ารักนะที่ช่วยฝึกกับพระเอกตอนแรกใช่ไหมเอ้ยไอตัวนี้มีชื่อด้วยใช่ไหมมูราตะใช่ไหมไอตัวนี้นะฮะตัวล่างๆเนี่ยมีชื่อด้วยนะมูราตะนะครับผมผมไม่เคยจำชื่อมันเลยนะ เออแล้วก็ตัวนี้ ใครอ่ะพ่อของอิโนเอ้ยแม่ของอิโนสุเกะหรือเปล่า ใช่ไหมเอ๊ะใช่แม่ไหมหรือว่าคุณหมอนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคนนี้ เออแล้วก็ไอตัวนี้ก็ผมไอตัวที่แบบว่าเอ้ยน้องแกไม่น่ารักหรอกอะไรอย่างนั้นนะครับผมอ่าแล้วก็มีพวกเอ่อข้างขึ้นข้างแรมเนาะ โอเค ก็จะเป็นเหล่าอสูรทั้งหลายนะผมหน้านี้เนาะจะมีข้างขึ้นที่แบบ เออสามสี่ห้าหกอะไรอย่างนี้เรียงมานะผมแล้วก็มาถึงของตัวมุซันนะฮะตรงหน้านี้เนาะ ก็สวยดีนะครับผมสวยดีเนาะแล้วก็พลิกมามีตัวละครอื่นอีกไหมข้างหลังไม่มีอะไรนะครับผม มีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้ <laughs> อุ้ยกลับฝั่งด้วยมีแค่นี้นะครับผมก็คือจะเป็นตัวละครเอ่อตัวหลักทั้งหมดนะฮะแล้วก็ตัวละครที่เป็นเอ่ออสูรทั้งหมดนะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเค ส่วน ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะเหมือนเขาจะทำมาให้ฉีกได้หรือเปล่าไม่รู้นะเขาแบบเหมือนเป็นรอยปะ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 มาเนาะเออทำให้ฉีกได้หรือเปล่าหรือว่า <laughs> หรือว่าอะไรวะหรือว่าแค่ทำให้พับได้เฉยนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นรอยปะมาเนาะเออส่วนสติกเกอร์ตัวนี้ <laughs> ใครจะเออลอกไปแปะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมผมว่าอย่าไปแปะดีกว่าเนาะเก็บไว้อย่างนี้มันสวยกว่านะครับผมอันนี้ อ่าแล้วผมลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะถึงความพิเศษของอันนี้นะผมลืมพูดไปเนาะนั่นก็คือเออผมไม่รู้นะว่ากล้องจะโฟกัสถึงหรือเปล่านะผมแต่ว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมไม่อยากให้พลาดนะฮะนั่นก็คือแบบบทพูดของตัวละครที่อยู่ข้างในช่องนี้นะครับผมถ้าเป็นของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมแต่พอมาเป็นของไทยเนี่ยเขาก็แปลงให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับผมแปลงให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะบทพูดข้างในเนี่ย โอเคผมพยายามที่จะทำให้กล้องมันโฟกัสอยู่เนาะคือแปลงเป็นภาษาไทยเนี่ยเห็นไหมงานมันละเอียดมากนะผมแล้วก็ไม่ได้แปลงแค่แบบว่าตัวใหญ่ๆเนาะแปลงตัวเล็กๆด้วยนะผมคำพูดตัวเล็กๆเนี่ยคืออ่านออกนะผม เออถ้าเป็นบทสนิทสื่อเนี่ยเห็นไหมตัวนี้นะตัวเล็กๆนี้เลยนะกล้องไม่โฟกัสนะฮะมันตัวเล็กจริงๆเนาะเนี่ยดูดิอย่างเงี้ยผมอ่านออกเลยนะว่านายทำงี้ได้ไงนะฮะอะไรเงี้ยเชื้อขยะอะไรเงี้ยนะคือแบบแปลแล้วมันอ่านออกนะผมถึงแม้ตัวละครเอ้ยถึงแม้ตัวคำพูดเนี่ยจะเล็กขนาดไหนเนาะเขาก็แปลมาดีนะผมถือว่างานละเอียดมากๆเลยนะฮะ ส่วนตัวผมนะคิดว่าไอ้สติกเกอร์แผ่นนี้นะครับผมผมรู้สึกว่าราคามันก็แอบสูงไปนิดนึงเนาะจะว่าสูงดีหรือเปล่าอ่ะ จะว่าสูงมันก็ไม่สูงซะทีเดียวนะฮะเพราะว่ามันยังไงมันก็เป็นของ limited ใช่ไหมแต่แบบว่ามันแค่สติกเกอร์นะครับผมตอนแรกผมกะว่าจะไม่เก็บด้วยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นแค่สติกเกอร์ครับผมคือ สติกเกอร์เนี่ยมันทำมาจากกาวใช่ไหมมันมีกาวติดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ไปอีกสักไม่นานมากฮะมันก็คงจะที่ที่จะลอกออกมาใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าไม่อยากจะเก็บเท่าไหร่เนาะแต่แบบไหนๆก็อุตส่าห์ซื้อแบบนี้มาทั้งทีก็ซื้อมันให้ครบทุกเล่มไปเลยยังจะดีกว่านะผมโอเคจบเรื่องนี้ไปนะผมมาต่อกันที่เอ่อ นี่ดีกว่านะผมนั่นก็คือ spin-off ของเขาเนาะรวมเรื่องสั้นของอาจารย์เขานะครับของอาจารย์เคเนาะ อ่าซึ่งในนี้นะฮะเขาก็จะบอกรายละเอียดอยู่นะครับผมว่ามันมีทั้งหมดสี่เรื่องนะฮะผมจะเป็นเรื่องของอาจารย์ก่อนที่แกจะมาทำลงในจัมป์นะฮะน่าจะใช่เนาะ <laughs> น่าจะใช่โอเคซึ่งแพ็กเกจของเขาเนี่ยราคาเก้าสิบห้าบาทใช่ไหมราคาเก้าสิบห้าบาทก็ถือว่าน่าจะ พอเหมาะนะครับผมเพราะว่าเล่มเนี่ยหนาอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะตรงเนี้ยเขาจะแบบอ่าเป็นประกายนะครับผมเป็นแบบว่าโดนแสงแล้วมันก็จะสะท้อนออกมานะผมโอเคผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันเนาะ ฟึบอุ้ย อ่าอุ้ย อุ้ยเฮ้ย texture มันดีนะฮะ texture มันดีมากครับมันเป็นกระดาษด้านนะครับผม เฮ้ยมันเป็นกระดาษด้านนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เออสะท้อนแสงเห็นไหมฮะวิบวับวิบวับ อ่ากระดาษด้านนะโหผมชอบมากแล้วเป็นกระดาษด้านแบบเฮ้ยสัมผัสแล้วมันรู้สึกดีอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงสันก็ เออตรงสันนี่ไม่ได้สะท้อนเหมือนข้างหน้านะผมไม่ได้สะท้อนจัดเหมือนข้างหน้าเนาะแต่เป็นแบบเออ มันก็ มันเป็นแบบด้านๆนะฮะแต่ก็เป็นแบบสะท้อนเหมือนกันนิดๆหน่อยๆหลุดโฟกัสอีกแล้วโอเค มานะฮะโอเคเรามาเปิดดูกันดีกว่านะครับผม อ่าตัวปกข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม จะเป็นแบบตัวละครคุยกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเป็นใครนะเป็นตัวละครสองตัวคุยกันนะครับผม อ่าแล้วก็ ตรงสันก็จะเป็นสันแบบรูปเดียวกันเนาะรูปเดียวกันโอเคตรงสันรูปเดียวกันนะครับผมเป็นสีเทาๆนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นเออกระปะ <laughs> กระปะ น่ารักจังเลยนะฮะโอเค น่ารักมากเลยนะฮะเออก็เฮ้ยปกในก็สวยนะปกนอกก็สวยทำดีมากทำดีมากอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บก่อน โอเคฮะเก็บปกเรียบร้อยแล้วนะครับผมมา มาดูที่หน้าแรกนะผมเนื้อกระดาษนะฮะผมเนื้อกระดาษ ค่อนข้างหนานิดนึงเนาะค่อนข้างหนาแต่ก็แบบ เออใช้ได้อยู่นะฮะโอ้ไม่ใช่ใช้ได้เนี่ยมันใช้ได้เลยดีกว่านะเออแล้วก็การปริ้นคุณดูรายละเอียดการปริ้นดิ สวยมากนะครับผมสวยมาก เออสวยมากนะครับผม เออ ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลย สวยจัดเลยนะครับผม เนื้อเรื่องนี่คือเป็นยังไงเนี่ยผมก็คงไม่รู้ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ เออเราไม่เคยอ่านใช่ไหมเราไม่เคยอ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงพูดถึงเนื้อเรื่องกับตัวละครไม่ได้นะฮะผมแต่ว่าลายเส้นของอาจารย์เนี่ยก็ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่แล้วนะฮะรวมถึงคุณภาพกระดาษเอ้ยอันนี้ผมว่าสยามอินเตอร์ทำมาดีนะครับผมเก้าสิบห้าบาทคุ้มกับราคามากนะฮะเนี่ยสำหรับผมนะเล่มนี้เนี่ยดูคุ้มกับราคามากนะผมเก้าสิบห้าบาทเพราะด้วยแบบ ปกมันแบบโอ้ยผมชอบ texture ปกมันมากเลยนะครับผมเออเปิดปกมาแล้วผมแบบรู้สึกชอบเลยนะฮะแล้วก็ทั้งกระดาษข้างในข้างนอกนะผมเนื้อกระดาษดีมากเลยนะฮะดีมากขาวจั๊วเลยนะครับผม ถือว่าแบบ ถูกใจสาวกดาบพิฆาตอสูรแน่นอนนะผมส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวคงต้องไปตาม <laughs> เดี๋ยวคงต้องไปตามอ่านกันเอาเองนะครับผมอ่าซึ่งราคาทั้งหมดนะครับผมของเจ้าตัวนี้นะฮะก็คือเล่มนี้เก้าสิบห้าบาทใช่ไหม ส่วนเล่มนี้เนี่ยราคาสันของตัวเออพิเศษนะครับตัวพิเศษเนี่ยอยู่ที่เออสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม ผมไม่ขอพูดถึงราคาในเน็ตแล้วกันเนาะราคาที่เขาขายในเน็ตนะครับผมเพราะว่าราคาที่เขาขายในเน็ตเนี่ยมัน ผมไม่เคยซื้ออะผมไม่ได้ซื้อจากในเน็ตแต่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่เคยซื้อผมไม่ได้จะซื้อจากในเน็ตนะคือผมตั้งใจที่จะไปซื้อในงานอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทั้งสองตัวนะครับผมราคาของเอ่อสองเล่มนี้นะฮะมันจึงเป็นราคาเฉพาะในงานเพราะงั้นผมขอพูดเฉพาะราคาในงานนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบใบเสร็จมาก่อนนะก็ลืมเหมือนกัน โอเค ใบเสร็จนะครับผม เห็นไหมฮะคือตอนแรกเนี่ยผมไปซื้อเล่มนี้มาก่อนเนาะบางคนเดี๋ยวจะสงสัยว่าทำไมผมมีสองใบเสร็จคือผมไปซื้อดาบพิฆาตอสูรเล่มแรกมาก่อนนะครับผมอ่าสองร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับผมจากราคาสองร้อยห้าสิบบาทลดไปเยอะอยู่พอสมควรเนาะกล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมส่วนลดสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เลยนะฮะผมสามสิบเจ็ดบาทถือว่าลดไปเยอะมากพอสมควรเลยเนาะอ่าซึ่งสองร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปัดขึ้นเป็นสองร้อยสิบสามบาทนะผมเขาก็ทอนมาให้ผมสองร้อยสิบสองบาทนะฮะถือว่าอันนี้ดีเหมือนกันนะฮะผมดีเหมือนกันนะทอนให้ผมมาแปดบาทนะฮะโอเค แล้วก็ส่วนอีกเล่มนึงเนี่ยผมมาแบบเอะใจนะว่าเอ้ยเหมือนผมซื้อเล่มนี้ไปแล้วแล้วถ้าแบบดันมาซื้อคู่กันเงี้ยแพ็คเซ็ตมันจะถูกกว่านะอะไรเงี้ยดูในเน็ตมานะผมดูในเพจเขามาก็เลยไปถามพนักงานเขาพนักงานเขาบอกว่าเออเขาไม่ได้ขายรวมเหมือนในเน็ตเนาะเขาไม่ได้ขายรวมเหมือนที่ในเพจเขาทำนั้นน่ะเฉพาะในออนไลน์อย่างเดียวแต่ว่าถ้ามาซื้อในงานเนี่ยมันลดราคาแยกเล่มกันอยู่แล้วนะครับผมซื้อคู่กันยังไงก็ถูกเท่ากันอยู่ดีนะก็อันนี้ราคาก็อยู่ที่ แปดสิบจุดเจ็ดห้า บาทเนาะซึ่งเขาก็คิดผมแค่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาท ซึ่งราคาทั้งสองเล่มเนี่ยรวมออกมาก็จะเป็นเอ่อ สองร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับผมเมื่อกี้พับจอไปนั่งคิดเงินมา <laughs> ตกเลขนะครับผมโอเคสองร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับผมรวมทั้งหมดเนาะซึ่งราคาก็อาจจะ ลดหลั่นกันไปบ้างนะครับผมเพราะว่าจริงๆตัวนี้มันมีเศษสตางค์มาด้วยใช่ไหมเศษสตางค์เนาะคือผมมาซื้อแยกมามันเลยอาจจะแบบว่าเขาไม่ได้บวกเศษสตางค์พวกนี้เพิ่มเข้าไปนะผมราคามันเลยถูกกว่าบาทหนึ่งหรือเปล่าเนาะถ้าไม่รู้ว่าไม่รู้นะว่าถ้าแบบซื้อสองเล่มนี้พร้อมกันเนี่ยราคาอาจจะ แพงขึ้นมาบาทหนึ่งหรือเปล่านะครับผมโอเคซึ่ง ส่วนตัวผม เอ่อไอเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยคือยายบะเล่มที่ยี่สิบเอ็ดใครอยากจะเก็บสติกเกอร์ก็เก็บได้นะผมแต่ผมส่วนตัวผมผมไม่ได้ อวยว่าให้ควรเก็บนะเพราะมันเป็นแค่สติกเกอร์เนาะแต่ถ้าแบบเออไหนๆอยากจะเก็บให้ครบก็แล้วแต่นะผมแต่ส่วนเรื่องเนี้ย ส่วนไอ้เรื่องสั้นเรื่องนี้นะฮะผมแบบแนะนำว่าควรที่จะเก็บนะฮะผมเพราะมันโอ้โหแพ็กเกจจิ้งอะไรเงี้ยมันดีมากเลยนะฮะดูดิดูความสะท้อนของมันดิใช่ไหมเออสวยมากเลยนะครับผม โอเคครับแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายนี้แล้วนะครับผม มันก็คงไม่มีอะไรที่จะพูดมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมใครอยากได้อะไรเนี่ยก็ไปซื้อเอาเลยนะครับผมที่บูธ เอ สิบแปด เนาะของสยามอินเตอร์นะครับผมเลี้ยวไปฝั่งซ้ายสุดเลยเนาะเข้างานไปฝั่งซ้ายสุดนะครับผมจะเป็นซอยนะฮะซอยนั้นเนี่ยจะมีแต่หนังสือการ์ตูนเลยนะฮะรักพิมพ์ฟินิกเน็ตเออไม่ใช่เน็ตดิเออเด็กเออหรือว่า First Page อะไรเงี้ยอยู่โซนนั้นหมดเลยนะครับผมมีแค่เนทเนาะที่แยกออกมาอยู่ตรงกลางงานนะครับผมส่วนของสยามอินเตอร์เนี่ยเดินเข้าไปในซอยนั้นอีกสักนิดนึงนะฮะจะเป็นเออบูธใหญ่ที่สุดเนาะซึ่งผมลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเล่มที่ยี่สิบนะครับผมตัวที่มีโปสการ์ดนะฮะมีขายในงานนี้เหมือนกันเนาะคือบางคนอาจจะคิดว่ามันหมดแล้วนะครับผมหาซื้อไม่ได้แล้วจริงๆคือเขายังเอามาขายในงานนี้อยู่นะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าเล่มที่ยี่สิบเอ็ดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ก็ให้รีบๆไปเอาแล้วกันนะครับผมส่วนวันนี้ผมก็คงไม่มีอะไรที่จะพูดมากไปกว่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะหนังสือเรื่องต่อไปที่ผมจะมา unbox เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับ